กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของกระชับวงข่าวนะครับผู้ชมครับและทุกช่วงสุดท้ายของวันจันทร์แบบนี้รายการเราก็จะจับประเด็นลึกเปิดประเด็นลับมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้เป็นประเด็นน่าสนใจมาก เกี่ยวกับเรื่องของรถโดยสารสาธารณะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเมืองครับ หลายคนก็ยังไม่รู้เลยว่า สิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ใช้บริการรถสาธารณะ ควรจะได้รับตามกฎหมายนั้นเป็นอย่างไร และก็ไม่ควรมองข้ามในระหว่างการเดินทางด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกกันว่ามีอะไรอย่างไรบ้าง ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณวริดาหารภูมิในกระชับประเด็นตอนที่มีชื่อว่ายกระดับการเดินทางความปลอดภัยรถโดยสารสาธารณะกันครับ
ผมว่าความปลอดภัยยังไม่ถึงมาตรฐานเท่าไหร่ครับทั้งทางด้านโชเฟอร์คนขับเองแล้วก็ เส้นทางการให้บริการมันยังไม่ชัดเจน
ใช้บ่อยค่ะ ก็ดีค่ะ รวดเร็วดีค่ะ แต่ก็เร็วเกินไปบางทีก็กลัวอยู่ค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนของประชาชนผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ อย่างรถตู้ รถแท็กซี่ หรือรถเมล์ที่ต้องทนสภาพ และจำยอมกับความเสี่ยงในแต่ละครั้งของการเดินทาง เพราะการใช้บริการแต่ละครั้งไม่มีความเชื่อมั่นในผู้ขับขี่ สภาพตัวรถ หรือแม้แต่อุปกรณ์ผ้าเบรก ซึ่งในแต่ละวันก็เป็นเพียงการฝากชีวิตที่แขวนไว้บนเส้นด้าย
ไม่ค่อยเคารพกฎจราจรค่ะ ขับแซงบ้างบางทีก็แบบใช้อารมณ์ในการขับ ไม่ค่อย ไม่มีสมาธิบ้างบางทีก็แบบต้องการจะแย่งลูกค้ากันนะ
มีทั้งมอเตอร์ไซค์รถตู้โดยสารแล้วก็รถเมล์สาธารณะค่ะ รถเมล์อยู่นี้บริการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มาก็ช้ามาก
ความเชื่อมั่นในระหว่างการใช้บริการเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายฝ่ายพยายามเข้ามายกระดับ เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยของการเดินทางสาธารณะ และจากที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ไม่เคยออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้อง และแสดงความคิดเห็นในสิทธิที่พึงจะได้รับในการใช้บริการ ประกอบกับการใช้ชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างเร่งรีบ ปัญหาเรื่องรถโดยสารที่เสี่ยงให้ก่อเกิดอุบัติเหตุ จึงเป็นปัญหาที่เรื้อรัง และไม่ได้รับการแก้ไขในความรู้สึกของผู้ใช้บริการ
ในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะคะพี่จะใช้บริการในกรณีที่เร่งด่วนนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันอัตราเสี่ยงค่อนข้างสูงเนื่องจากว่ามอเตอร์ไซค์เขาก็ต้องการทำเวลาเขาก็จะขับซิกแซกนะคะไปซ้ายไปขวาเพื่อทำเวลาให้เรา ที่มีปัญหาอยู่บ่อยๆก็คือบางทีแทรกไปตามช่องว่างต่างๆแล้ว อาจจะทำให้แบบว่ากระแทกเข่ากระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อย แต่ว่าถ้าอยากจะเสนอแนะเนี่ยก็คงจะต้องบอกว่าอยากให้ผู้ขับขี่เนี่ย ระวังให้ผู้โดยสารด้วยนะคะในเรื่องของการจะเข้าในช่องแคบหรือว่าในเรื่องของการใช้ความเร็ว ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราฝากชีวิตไว้กับเขาแต่ว่าถ้าเขาพลาดขึ้นมาเนี่ยถามว่าคนข้างหลังของเราเป็นยังไง
น่าจะจอดรถเมล์ให้ตรงป้ายแล้วก็ จอดให้รับผู้โดยสารให้ขึ้นให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยไป
รถแท็กซี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเภทรถโดยสารสาธารณะที่ต้องมีการคุมเข้มเรื่องคุณภาพตัวรถและผู้ขับขี่ เพราะรถแท็กซี่ส่วนใหญ่ล้วนเป็นรถเช่า มีผู้ขับขี่หลายคนต่อคัน อย่างระบบเบรกหรือการหยุดรถกระทันหัน การทรงตัวของรถและช่วงล่าง นอกจากนี้ระบบติดตั้งแก๊สก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ผู้โดยสารหลายคนไม่มีความมั่นใจในระหว่างการใช้บริการ สิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะตามรัฐธรรมนูญได้ให้สิทธิคุ้มครองผู้โดยสารไว้ 10 ข้อดังนี้ สิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารและคุณภาพเกี่ยวกับบริการรถโดยสาร รวมทั้งคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัย สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในด้านสัญญาและราคาค่าบริการ สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยในทุกๆด้านจากการใช้บริการ และสิทธิในการร้องเรียน ฟ้องร้องเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น ความสำเร็จของผู้ให้บริการก็ยังคงเป็นความหวังของผู้ใช้บริการที่อยากได้รับการบริการอย่างเท่าเทียมและสากล ต่อจากนี้ความหวังของคนในสังคมก็คงจะมีแต่ความปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ไร้การถูกละเมิดสิทธิที่ก่อให้เกิดความเสี่ยง และไร้ซึ่งสิทธิในการร้องเรียนฟ้องร้องเพื่อขอความเป็นธรรม สินชัยพงษ์พาณิชย์ถ่ายภาพ วริดาหารภูมิ รายงาน
การได้ทราบกันไปแล้วนะคะรถโดยสารสาธารณะระบบขนส่งหลักนะคะเราต้องทราบถึงสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราควรจะได้รับนะคะแล้วก็คอยติดตามรายงานดีๆแบบนี้ทุกวันจันทร์กับกระชับประเด็นค่ะ
อยากมีระบบขนส่งดีๆให้มากกว่านี้อีกคนจะได้ใช้รถสาธารณะมากกว่านี้ไม่ต้องไปซื้อรถ
ใช่แล้ว ดีมากนะคะอ่ะมาหนังสือกันดีกว่าค่ะคุณสิทธิเดชนี่เลย
เช่นเคยช่วงสุดท้ายของวันจันทร์แบบนี้นะครับรายการกระชับวงข่าวก็มีช่วงแจกทุกจันทร์ปันกันอ่านวันนี้มีหนังสือดีๆครับเล่มนี้เลยชื่อว่าเยาวราช The Best 100 of Bangkok's Chinatown Street Foods นะครับเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเขียนโดยคนไทยนี่เองครับก็คือคุณสารวัตรหนุ่ยแนะนำ100 ร้านเด็ดในเยาวราชที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดแม้แต่ร้านเดียวเลยพร้อมภาพประกอบสีสีน่ารับประทานมาก
จริงๆค่ะคุณผู้ชมคะในนี้แต่ละหน้านะโอ้โหน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะเราแจกให้คุณผู้ชม5ท่าน SMS เท่านั้นนะคะ SMS ชื่อและนามสกุลเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอค่ะ087นะคะ512 3222แล้วก็รับไปเลยหนังสือจากเยาวราชน่าทานมากๆนะคะสีสันสวยงามมากแล้วก็ขอขอบคุณสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กด้วย
นี่หนังสือเล่มนี้นอกจากจะบอก
นะ
list 100 ล้านแล้วเนี่ย100 ร้านแล้วเนี่ยมีแผนที่ด้วยว่าแต่ละร้านนั้นไปยังไง
โอ้โหสุดยอดมากนี่แหละนี่แหละที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะตามกันไปทานกันได้ทุกร้านที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เลย
เราจะไปด้วยกันนะไปวันไหนก็โทรมานัดกันด้วย
นะคะ <laughs> นะคะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ